สวัสดีครับ แก้ปัญหาจ่ายเงินค่าโฆษณาไม่สำเร็จ โดนบล็อกวิธีการชำระเงินแต่ไม่ใช่โดนปิดบัญชีนะครับ เกี่ยวกับการชำระเงินไม่ได้เกี่ยวกับการละเมิดมาตรฐานชุมชน Facebook นะ คุณเพิ่มบัตรเดบิต ไม่ว่าจะบัตรแข็งหรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปแล้ว Facebook มีการหักเงินอัตโนมัติ เข้ามาหน้าตัวจัดการโฆษณาผ่าน ผ่านตรงนี้ครับ ตัวจัดการโฆษณาในหน้าเฟซส่วนตัว เข้ามาผ่านขั้นตอนที่กล่าวมานะครับ ทีนี้คลิกคลิกเมนูสามขีด เลื่อนหาการเรียกเก็บเงินหรือจะกดทางลัด โปรดเพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ คุณโดนบล็อกถึงเขาหักเงินคุณไม่ได้แล้ว แล้วเขาคิดว่าคุณเบี้ยวคุณชักดาบ ถ้าเพิ่งโดนไม่นานนะครับ เพิ่งโดนไม่นานไม่มีปัญหา แต่ถ้าบางบางคนปล่อยยาวเป็นอาทิตย์สัปดาห์สองสัปดาห์ โดนแบนถาวรเนี่ย ผมก็ไม่รู้วิธีการนะครับ อาจจะต้องติดต่อทีม support หรือติดต่อทาง Facebook Help Center เดี๋ยวผมจะหาคลิปมาฝากในช่วงท้ายนะ หน้าการชำระเงินมันขึ้นว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ หรือคุณลองคลิกการตั้งค่าวิธีการชำระเงินเพื่อเข้าไปเพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่ มีช่องให้เพิ่มได้นะครับ ในแสดงว่าคุณยังไม่โดนบล็อกถาวรก็ลองเพิ่มวิธีการชำระเงินใหม่นะ ในหัวข้อนี้ครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินครับ แล้วเพิ่มยังไงให้สามารถหักบัตรได้นะครับ กล่าวสรุปก่อนเลย บัตรเดบิตกสิกรนะครับ เป็นบัตรแข็ง อาจจะไปที่ห้างหรือไปที่สาขาต่างๆนะครับ แนะนำเป็นบัตรแข็งเพราะว่าคุณใช้บัตรคุณจะสามารถอนุญาตการชำระเงินออนไลน์บนตู้ เอ ที เอ็ม ทำไม่เป็นแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ เขาก็จะพาคุณไปที่ตู้และไปที่เมนูอนุญาตชำระเงินออนไลน์ นั่นเองครับทำไมต้องเป็นบัตรแข็ง แต่ถ้าใครใช้เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ผมไม่รู้ข้อมูลนะครับ ว่าจะต้องเข้าเว็บไซต์และไปอนุญาตการชำระเงินออนไลน์อย่างไร แต่ถ้าเป็นบัตรแข็งมันทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ใครมี K-Bank บัตรแข็งบัตรเดบิตอยู่แล้วก็ลองไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วไปกดมองหาเมนูอื่นๆ อนุญาตชำระเงินออนไลน์นั่นเองครับ ทางธนาคารจับสัญญาณว่ามีเงินรั่วไหลออกจากบัญชีของคุณ สองพัน สามพัน โดนหักออกแบบรัวๆนะครับ บางคนอาจจะตั้งค่าการชำระเงินของ Facebook เกณฑ์การชำระเงินขั้นต่ำหรือตั้งค่าอย่างไรก็แล้วแต่ให้มีการหักอัตโนมัติ เงินของคุณรั่วไหลโดนหัก ทางธนาคารเขาจึงมองว่ามิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ เขาก็เลยบล็อกวิธีการชำระเงินของคุณไว้ชั่วคราว Facebook ไม่สามารถหักเงินคุณได้ เขาก็บล็อกบัญชีคุณไงครับ คงจะต้องใช้บัตรเดบิต K-Bank ธนาคารอื่นผมไม่รู้นะครับ ธนาคารอื่นๆนะครับ ก็ลองไปที่ตู้หรือว่าไปสอบถามทางธนาคารว่าอนุญาตการชำระเงินออนไลน์ทำอย่างไรนะครับ เมื่อคุณกดยอมรับแล้ว หมายถึงคุณยอมให้ ธุรกรรมออนไลน์หักเงินบนบัตรของคุณแบบอิสระเสรี แต่ถ้าคุณไม่ได้กดยอมรับ ก็อาจจะหักได้หักบัตรเดบิตได้ แต่ถ้ามีกิจกรรมหักรัวๆหักบ่อยๆ เขาก็อาจจะบล็อกคุณได้ดังนั้น แนวทางแก้ไขก็เป็นวิธีการที่กล่าวมานะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ